ทำลังขวานนะครับ เป็นลัง ซื้อไม้มาจากไทยวัสดุนะครับผม ก็มีคลิปสำหรับ การทำยาวๆนะครับ ตอนนี้เป็น กระบวนการที่เสร็จสิ้นแล้วนะ เอาขวานเก็บไปในลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะล็อก กุญแจให้มันเรียบร้อยนะ ป้องกันอันตรายจากเด็กนะครับ เอาออกมาซน ก็ประมาณนี้นะ ฝากเพื่อนๆชมคลิปรีวิวยาวๆนะ ทาเชลไดรักษาเนื้อไม้ ป้องกันมอดปลวก ป้องกันความชื้นด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามด้วยนะ มันก็ สีก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ สีของไม้ ก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับงานนี้ของผมนะ ก็มีสว่านน็อตกาว สำหรับในการจับยึดติดนะครับผม เลื่อยก็เป็นเลื่อยมือนี่แหละธรรมดา